แนะนำอาหารอร่อยสักอย่างครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านนั่งริมเล
น้ำถือว่ากลมกล่อมอร่อยมากเลยฮะ สักคำนะ อร่อยสุดยอด
แนะนำอาหารอร่อยสักอย่างครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านนั่งริมเล อยู่ที่ระโนด ร้านที่วิวดีที่สุดในย่านแถวนี้ฮะเขาเรียกว่าร้านนั่งริมเลฮะ ก็นั่งริมทะเลแบบนี้เลยครับ แล้วก็พอดีผมมีรุ่นพี่ฮะรุ่น 25 อยู่แถวนี้เขาก็บอกว่าร้านนี้อร่อยนะ ก็ผมมาดูเมนูแล้วครับ ที่แรกว่าจะไม่ถ่ายพวกร้านอาหารก็ไม่ค่อยเน้นๆถ่ายเท่าไหร่แต่ร้านนี้รีวิวดีจริงๆอยู่ติดทะเลนั่งริมเลมาเย็นๆเช้าๆมาเย็นๆยิ่งสะดวกครับ ก็ผมนั่งอยู่ตรงนี้ฮะแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอแนะนำ ผัดเผ็ดปลามิหลังนะหรือปลาบีหลัง หรือผัดเผ็ดปลาดุกทะเลปลาบีหลังหรือปลา ดุกทะเลเป็นปลาเดียวกันนะผมเคยไปกินผัดเผ็ดทะเลร้านพวงเพชรที่เพชรบุรีนะ ตรงนั้นนี่อร่อยมากแล้วก็หากินแบบเผ็ดๆแซ่บๆอย่างนั้นยากมากครับ วันนี้เนี่ยผมก็เลยมาสั่งที่ร้านนี้ฮะ ชื่อร้านนั่งริมเลวันนี้จะรีวิวเรื่องผัดเผ็ดปลาบีหลังหรือปลาดุกทะเลเน้นๆเลยครับ เดี๋ยวรอครับรออาหารนะฮะ ที่ผมบอกว่าผมเคยไปกินที่เพชรบุรีฮะอันนั้นคือร้านพวงเพชรนะฮะ จริงๆแล้วอาหารวันนี้มีหลายอย่างครับนี่มีปลาหมึก แล้วก็เป็น ยำฮะยำไข่แมงดา แล้วก็ผัดผักในแก้เผ็ดแล้วผมก็ยังมีนี่ครับ นี่ฮะอันนี้คือสละลอยแก้วไว้สำหรับเวลาเผ็ดจริงๆฮะ ร้านที่ผมไปกินที่ร้านพวงเพชรนั่นนะเขาใส่พริกขี้หนูแบบสวนแบบเผ็ดสุดๆจริงๆวันนี้ผมเลยต้องสั่ง สละลอยแก้วไว้เตรียมถ้าเผ็ดจริงๆก็เปิดแล้วก็กินเลยครับ นี่ฮะปลาดุกเนี่ยปลาดุกทะเลเนี่ย ก็ ชื่อภาษาของทางอิสลามเขาเรียกว่ามิหลังใช่ไหมพี่ปลามิหลัง
ภาษาใต้
ภาษาใต้ฮะก็เวลาบอกว่าผัดเผ็ดปลามิหลังก็คือปลาดุกทะเลนั่นแหละครับ แล้วร้านนี้คือขึ้นชื่อนะฮะ ผมก็เน้นเลยครับผมก็เน้นสั่งอยากจะลองกินบอกเผ็ดๆหน่อยฮะอยากกินแบบเผ็ดๆจัดๆว่ามันจะเป็นยังไงบ้างฮะ ครับน่ากินครับ นี่ครับ ก็กินข้าวครับ อร่อยคุณลองดู อร่อยมากครับ เยี่ยม แต่ว่า คือยังไม่ได้เผ็ดร้อนแบบร้านพงเพชรนะฮะเผ็ดแบบกินได้ครับ นี่ครับเขามีความปราณีฮะ ร้านพงเพชรนี่ ใครอยากกินเผ็ดจัดๆเนี่ยร้านที่เพชรบุรีเนี่ยสุดยอดมาก แล้วก็กินครับนะฮะสีสันน่สุดยอดมากครับนะ เห็นแล้วผมอยากจะถ่ายรูปไปเพิ่มเลยแชะแชะนะครับ ก็มาครับกินพริกไทยร้อนๆ แต่ร้านนั้นนี่โหใส่ยี่หร่าใส่อะไรแบบ อันนี้อร่อยครับถือว่ากลมกล่อมอร่อยมากเลยฮะ อร่อยครับ สุดยอดครับอร่อยครับ อร่อยครับ ปลาดุกทะเลนี่มันโลเท่าไหร่ครับพี่
โล90 บาท ท้องตลาด
โลละ90แล้วปลาดุกธรรมดานี่ไม่ใช่ทะเลพี่ ดุกไทยอ่ะ
60 บาท
60รู้ราคาหมดจริง ตุ่มกินดิอร่อย เดี๋ยวจะหมดไม่รู้นะ พริกแกงเข้มๆเลยครับนี่ฮะ ผมบอกแล้วว่าคลิปนี้ผมแนะนำให้ปลาดุกทะเล อร่อยครับสุดยอดครับ เยี่ยม เยี่ยมมากเยี่ยมมาก เป็นรายการอาหารแนะนำเลยครับ ว่าถ้าเกิดมาที่ร้านนี้ให้กินปลาดุกทะเล ตักออก ก็โอเคครับ ที่แรกเลยเนี่ยร้านนี้มันมีเพลงนิดนึงผมก็คิดว่าจะถ่ายได้หรือเปล่า เวลาขอเขาก็ปิดให้นะฮะมีตั้งหลายโต๊ะ ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่ไปถ่ายทำเนี่ยผมก็ถ้าร้านคนเยอะผมไม่ค่อยกล้าขอเท่าไหร่ แต่ถ้าร้านไหนอร่อยจริงๆฮะแล้วก็อยากให้เพื่อนๆได้มาชิมจริงเนี่ยผมก็จะขอถ้าเกิดเขา ปิดให้ก็โอเคไม่ปิดให้ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถ่ายทำลำบากมันตัดมาลงแล้วมันก็จะมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ เยี่ยม อร่อย นี่ครับ อีกสักคำหนึ่ง สมัยก่อนนี้ก็อยู่ที่บ้านผมเองอะ พ่อแม่ชอบทำอาหารให้กินก็เป็นผัดเผ็ดปลาดุกฮะ ผัดเผ็ดปลาดุกสูตรของบางบ่อเองเนี่ยเราจะ เป็นปลาดุกถ้าเป็นปลาดุกอุยยิ่งอร่อยเนื้อเหลืองๆฮะ ปลาดุกด้านมันก็จะเนื้อขาวๆนะ ปลาดุกเนี่ยผัดเผ็ดเนี่ยมันไม่ใช่ที่เคยเห็นสมัยนี้ที่ว่าไปทอดก่อนแล้วเป็นผัดพริกไม่ใช่ บ้านผมจะผัดแบบปลาดุกสดๆอย่างนี้ฮะแล้วก็รสจัดๆอร่อยสุดยอด เยี่ยม สำหรับใครที่ เคยไปกินร้านไหนนะแล้วก็ อยากจะแนะนำว่าเป็นปลาดุกผัดเผ็ดเนี่ยร้านไหนอร่อยบอกผมเลยผมเป็นคนที่ชอบกินนะ ปลาดุกทะเลผัดเผ็ดเนี่ยผมว่ามันสะใจดี ก็สรุปว่าร้านนี้เนี่ยระดับความเผ็ดเนี่ย ถ้าเป็นคะแนนเต็ม10เนี่ยถ้าผมนะ6คะแนน ถือว่ากลางๆคือใครๆก็กินได้ถือว่าโอเคครับ ความอร่อยผมให้เต็ม10เลย เต็ม10อร่อย ราคาผมลืมดูเท่าไหร่ น่าจะไม่แพงครับเพราะปลาดุกก็โลแล้วไม่เท่าไหร่ สุดยอดครับ นั่งกินก็เงียบกริบเลยจริงๆผมมากันอีก2คนนะครับเพื่อนๆตอนถ่ายคลิปเขาก็เลยเงียบๆกัน ว่าครับ
คั่วข้าวจริงๆ
นะ เอาข้าวนะ เดี๋ยวก็ สุดยอดครับเนี่ยแล้วพวกนี้กินได้หมดครับเครื่องเคียงนะฮะมีประโยชน์ทั้งนั้นครับ กินคนเดียวหมดแล้วครับ ผมไม่ได้กินอย่างอื่นผมรู้สึกอยากกินปลาดุกวันนี้ มาใกล้ๆใส่เข้าไปหน่อยฮะ นี่ครับ นี่ครับ ตักเป็นคำๆแบบนี้ฮะ <coughs> ช้อนตักไปอึ๊บนี่ ครับนะมุมให้มันได้ครับ อร่อยครับ มีหลายคนบอกว่า ถ้าเกิดพี่hotsia กินไปถ่ายไปจะชอบมากเพราะเห็นอาหารนะผมก็ตามนั้น แต่อาหารที่กินมือเดียวไม่ได้ผมก็ต้องขออนุญาตจริงๆเพราะว่า มันถ่ายไม่สะดวกจริงๆครับ สุดยอดครับ ปลาหมึกเราผัดเผ็ดเองนี่ผัดเผ็ดเองใช่ไหมเอาเลย ไหนๆก็ลองชิมนิดนึงครับนี่เป็นแมงดาครับ ลองชิมอาหารอื่นๆเขาดูครับเป็นยังไงบ้างรสชาติ สักคำหนึ่งครับ ชิมครับ เห็นเพื่อนตุ่มบอกว่ามันเผ็ดมาก อร่อยครับ ชอบดีเลย โอเค ประมาณนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามฮะ ปลาดุกผัดเผ็ดร้านไหนในประเทศไทยอร่อยบอกเลย เวลาผมจะเดินทางไปจังหวัดไหนเนี่ยผมก็จะ คิดดูว่าเอ๊ะมีใครมาเม้นที่ไหนบ้างผมก็จะไปตามไปกินนะ เยี่ยม โอเคครับ ประมาณนี้ครับ หลังจากจบคลิปตรงนี้นะฮะ ก็จะถ่ายบรรยากาศ แถวๆนี้ ให้ดูนิดนึง สองฝั่งทางทะเลบ้างอะไรบ้างครับเพื่อที่จะ เห็นบรรยากาศรวมๆร้านนี้ก็ขายวิวฮะ แล้วก็อาหารก็อร่อยใช้ได้ โอเคครับสวัสดีครับ